ไหมพี่จ๋าผมไม่ได้โม้ผมพูดจริงๆมันมีจริงๆ
นั่นน่ะสิ
ที่ตอนแรกผมคิดว่ามีโพสต์อย่างเงี้ยแค่ใน Facebook ผมนึกว่าเพื่อนสักคนเอามาอำปรากฏว่าหลายๆคนในกฟผอ่ะก็โดนโพสต์แบบนี้เหมือนกันตอนนี้พูดถึงกันเต็มไปหมดเลย
อืม แย่นะเนี่ย แบบเนี้ยใครมาโพสต์แบบเนี้ยไม่ดีเลยนะอย่างนี้กฟผเสียหายหมดแล้วดูสิดู
เออ อ๋อแน่นอน
ดูข้อความสิ
ไม่ไหวเลย
อืม
ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าคนที่ทำอย่างเงี้ยทำเพื่ออะไรถ้าจะเอาแค่สนุกอย่างเดียวก็ไม่หนุกเลยผมไม่หนุกด้วยอ่ะ
ใช่
นี่ดูอะไรอยู่ครับ
เนี่ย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 
เฟซบุ๊กใครเนี่ย
เฟซบุ๊กผม
อืม
โอ้ยเท่นะหมวกกันน็อกอะไรสวยๆเพียบเลย
ไม่เท่อะไรทั้งนั้นน่ะแต่ผมไม่ได้เป็นคนโพสต์ไง
ไอ้มนุษย์หมวกกันน็อก วันนี้ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าแกเป็นใคร เฮ้ยเปิดเผยตัวมาละเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่าดีนะ ถ้าไม่ได้ทำผิดจะหนีทำไมอ่ะ ก็แค่อยากรู้ว่านายเป็นใคร โหยไวจริงๆเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยคุณกินทำไม
ไอ้โรคจิตเข้ามาดีได้ยังไงอะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีโรคจิตอยู่ข้างใน
ใครโรคจิตโอ้ยโอ้โห คุณ โอ้ยไม่ไม่
นี่มันห้องน้ำผู้หญิงนะไม่ใช่ห้องน้ำผู้ชาย
คุณฟังกันก่อน มันห้องน้ำผู้หญิงที่ไหนมาฟังกันก่อนสิโอ้ยยังอีก
ไอ้โรคจิตไอ้โรคจิต ฉันจะจับแกส่งตำรวจ ไอ้โรคจิต
ผมไม่ได้โรคจิตคุณ แล้วตีทำไมเนี่ยยัง
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
คุณ
ช่วยด้วยค่ะ
คุณฟังกันบ้างดิพอก่อน
ไหนมีอะไรจะพูดมา
คือ
พูดมาก่อนที่ฉันจะจับแกส่งตำรวจไอ้โรคจิต
ยังอีกคุณไม่ต้องส่งผมให้ตำรวจแล้วก็ไม่ต้องโทรหาใครให้มาช่วยด้วยไม่ต้องตะโกนด้วยแล้วฟังผมให้ดี ผมจะบอกว่านี่มันห้องน้ำชาย
แกจะบ้าเหรอฉันไม่ใช่โรคจิตนะที่จะมาเข้าห้องน้ำผู้ชายอะ
เออผมก็ไม่ได้โรคจิตเหมือนกันอะแล้วผมเข้าห้องน้ำชายจริงๆไม่เชื่อคุณดู เป็นไงล่ะ ตีเอาตีเอาไม่ฟังกันเลย
เฮ้ย รู้ข่าวยัง
อย่าบอกนะ ข่าวลูกตาโชน
นั่นแหละ
โอ้โห
น่าสงสารเนาะโดนโกงโอ้โห
เออ โดนไอ้เฮียช่วงโกงไปอะดิ
แล้วคือตาโชนเขาทำอะไรอ่ะขายลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
โอ้โห
วันๆขายไม่กี่ไม้แล้วไม้ละห้าบาทอ่ะถูกๆยังไปโกงเขาอ่ะ
คน คนทำมาหากินน่ะ บ้าเปล่าโอ้โหหมดเนื้อหมดตัวเลย
เฮ้ยแต่พี่ว่ามันก็สมควรแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
เพราะตาโชนเองก็โกง
เอ้ย
จริงๆนี่ทุกคนมันโกงกันหมดโกงกันไปโกงกันมาโกง
โกงอะไร สมัยนี้นะพี่นะโอ้เรื่องนี้
เออ โกงเด็กอะเด็กมาซื้อลูกชิ้นอะบางทีก็โกงตาโชนอะโกงบางที
โกงแบบ บางทีขายห้าห้าลูกก็เหลือสี่ลูก
ห้าอ่ะห้าลูกเหลือสี่ลูกเนี่ย
โอ้โถ
โกงเด็กยังโกงมาอีกที
เออใคร
เด็กคนมาซื้อลูกชิ้นตาโชน
ไอ้จ้อนนะ
ไอ้จ้อนตัวดี
ตอนนั้น
โกง
หงุดหงิดเลย
พี่เคยเห็นตอนมันซับข้อสอบ
เป็นไง
โกงอีก
โกงอีกนะ
โกงลอกเพื่อน
โอ้โห
โอ้ยแล้วลอกใครไม่ลอกลอกไอ้จุก
เขา ไอ้จุก
ตกด้วยกันน่ะ
ไอ้จุกเพื่อนไอ้จ๊อบ
นั่นล่ะ
อือ
โกงอะสมควรแล้วตกกันหมดทั้งห้องอะโกงกันหมด
สมควรแหละ
เออ
เออ
ลอกใครไม่ลอกลอกไอ้จุกอะ
โถเอ้ย
จ๊อบไปดิพี่
ไอ้
เอาพี่ตา เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ธันวาปะเนี่ย เฮ้ยแทน
สภาพ
อะไรแล้ว
หน้าไปโดนอะไรมาทำไมมันช้ำขนาดนี้
เออ
นี่ไง ไปฟัดกับหมาหน้าปากซอยอีกแล้วใช่ไหมก็บอกแล้วเวลาเจอมันให้พูดกับมันดีๆอย่างพี่เนี่ยเวลาพี่เดินออกมานะเห็นหมาคุมซอยไงหมาหมาเจ้าถิ่นอะ
เออ อ่ะ
วิ่งมาบ๊อกบ๊อกบ๊อกเนี่ยเฮ้ย ขอโทษนะครับน้องหมาครับคือผมอยากจะขอผ่านทางไปทำงานครับผม
โอ้โห โหมีภาษาหมาด้วย
ฉลุยชุยฉายไม่โดน
เฮ้ยพี่ผมว่ามันไม่ใช่นะ
เอ้า
ดูดิมีรอยเหมือนนิ้วมือแบบมีเรื่องชกต่อยชัวร์
โอ้ย
โอ้โห
ทางทางทาง
ม่วงมาเลยเนี่ย
ทาง นี่ใคร
อ่ะ
นี่ใคร ธันวาผู้ใจเย็นที่สุดประดุจดั่งเขาน้ำแข็งแห่งแอนตาร์กติก
โอ้โห
มันจะไปมีเรื่องใครแล้ว
แอนตาติก
เออ
อืมผมว่าโอ๊ย
โอ้โห
เอาไหวไหมเนี่ย
พอเลยฮะทั้งสองคนเลยฮะเลิกพูดเลย คือผมไม่ได้ไปกัดกับหมา
เออ
แล้วก็ไม่ได้ไปต่อยกับใครด้วย
แล้วโดนอะไร
คือเมื่ออุ๊ยคือเมื่อเช้าเนี่ยพี่
โอ้โห
มันมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอ่ะ
โอ้ย เข้าใจผิดนิดหน่อยอะไรขนาดนี้มันไม่ใช่แล้ว
อืม
บอกให้พูดกับเขาดีๆคุยดีๆโตๆกันแล้วท่าน
ก็ใช่นะสิครับ แบบนี้มัน
อ่ะหนุ่มๆทั้งสามคน
ครับ
ครับ
อ่าพี่มีนักศึกษาฝึกงานมาหนึ่งคนครับ ชื่อน้องออยเขามาจากชั้นสองจะมาฝึกงานกับเราสองถึงสามวัน
ครับ
ครับ
อ่าช่วยดูแลน้องเขาด้วยน้องเขาจะมาทำงานเกี่ยวกับการสรุปรายงานของฝ่ายเรา โอเคเปล่า
โอ้ยยินดีครับยินดีครับ
อือหือ
อ่าครับได้ครับได้ครับ
แล้วทันล่ะว่าไง
โอ้โห นี่คุณ
นี่มันอีกคนโรคจิตเมื่อเช้านี่
อ้าวรู้จักกันเหรอสองคนเนี้ย อืมงั้นพี่ฝากทันเลยก็แล้วกันนะ ดูแลน้องเขาด้วยเขามาอยู่เราสองถึงสามวัน ดูแลเขาดีๆ มีอะไรก็ให้คำปรึกษาน้องเขา งั้นพี่ไปละ
แต่ว่าพี่คะ
อ่ะมีอะไรก็ถามพี่เขาก็แล้วกันพี่มีธุระ ไปละบ๊ายบาย
ไม่ถามถึงผมสักคำ แต่นี่คุณไม่ต้องมาเรียกผมว่าโรคจิตนะ
เฮ้ย ขังโป้ย ทันรู้จักน้องคนนี้ได้เหรอ
ไม่น่าใช่นะพี่ เพราะผู้หญิงที่พี่ทันรู้จัก พวกเราก็ต้องรู้จัก
ก็นั่นนะสิ แล้วมันไปรู้จักกันตอนไหนวะ แต่ว่า
นี่คุณโรคจิต นี่คุณโรคจิต นี่คุณโรคจิต
ผมไม่ได้ชื่อโรคจิตครับ
เออคุณนั่นแหละ
ผมไม่ได้ชื่อคุณด้วยครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผม ชื่อทัน ธันวาเกิดราศีพิจิกครับ แล้วก็ถ้าจะเรียกกันตามลำดับอายุแล้วเนี่ย ควรจะเรียกนำหน้าผมว่าพี่ด้วยนะครับ ไหนลองเรียกดูได้ไหมครับ นี่เพราะว่า พี่ทันคะ
เนี่ยหมายความว่าไงอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้ว
กินข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ทำไมซวยอย่างนี้เนี่ย
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน
ระวังนะครับระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกครับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวก่อน
ไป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  วิทย์วิทย์วิทย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกปอนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย